เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่ม จ่ายเงินไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ เผลอๆเจอกลางตัวปลอมอีก ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ zafezone.co แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคล โดยจะมีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ escrow ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าได้รับสินค้าแล้วเท่านั้น ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ซื้อขายง่ายๆไม่เกิน ห้า นาที เพียงแค่คุณสร้างห้องซื้อขาย ผู้ซื้อชำระเงินผ่าน zafezone.co และผู้ขายส่งของจริง ตรวจสอบแล้วยืนยัน จบ นอกจากนี้ยังมีระบบยืนยันตัวตนแชทในแพลตฟอร์ม และหลักฐานธุรกรรมครบเอาแล้วก็อย่าลืมเวลาตอนซื้อขายกดสร้างห้องด้วย Partner Code และใส่โค้ด XWin ถ้าใส่โค้ดแล้วจะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับผม และสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์หรือครีเอเตอร์ก็สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติม และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัย ไร้คนโกง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ zafezone.co ซื้อขายออนไลน์ให้ชัวร์ไม่ต้องเสี่ยงเข้า zafezone.co ซื้อขายปลอดภัยมั่นใจทุกดีล
สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับ Zleng Boy นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าร้านค้าพิเศษนะของแต่ละ map เนี่ยมีของอะไรให้เราแลกบ้างนะสำหรับสายฟรีสายแฟชั่น ขยันเก็บสำรวจแต่ละ map นิดหน่อยเนี่ยได้ของมาแลกเป็นฟรีๆเลยนะครับ เอาไปตกแต่งโปรไฟล์ตัวเองได้นะครับ เอาไปตกแต่งคฤหาสน์ของตัวเองก็ได้ หรือว่าปรุงยา skill ต่างๆ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับว่าแต่ละ map มีอะไรให้เราแลกบ้าง และเราต้องเก็บอะไรแต่ละ map เอาไปแลก เราลองมาดูกันครับว่าของที่สามารถแลกได้ในแต่ละ map เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ให้คนทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ map กดมาที่ map ก่อน ไม่ว่าจะ map ไหนก็ได้นะนะครับ แล้วเราจะเห็นคำว่าสำรวจเพิ่มเติมด้านบนเนี่ยจะมีรูปหีบอยู่กดลงไปครับ คราวนี้เนี่ยมันจะบอกว่าทุก map จะมีของอะไรให้เราแลกบ้างนะครับ โดยจะต้องใช้ item อะไรเอามาแลก อย่างที่ผมอยู่ตอนนี้คือเขาซานชิงนะครับ ก็จะต้องใช้เจ้าขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์เนี่ยเอามาแลกนะครับ อย่าง map เนี้ยมันมีให้แลกสองชิ้น สิบห้า กับ ห้า คือ ยี่สิบ ชิ้น แปลว่าใน map เนี้ยมีนกกระเรียนตัวนี้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ หรือเราสามารถกลับไปดูตรงแต้มสำรวจนี้ก็ได้ จะบอกว่าขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์มีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ชิ้น แต่ตอนนี้ผมหามาได้ สิบหก ชิ้นละนะครับ เราก็เอาเอามาแลกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวพัดขนนกสีหมึก หรืออาจจะเป็นเจ้าแคปชั่นส่วนตัว ตัวนี้เอาไปใช้กับโปรไฟล์ตัวเองได้นะครับ อ่ะเราลองดู map อื่น อย่างเปี้ยนจริงเนี่ย ก็จะมีตัวอื่นให้เราแลกเหมือนกัน อย่าง ยี่สิบ สิบ สิบ แปลว่ามี สี่สิบ ชิ้นนะครับ ผมนะหามาได้ สามสิบแปด อาจจะขาดอยู่ สอง ก็ไปหาเก็บตาม map เอาเนาะก็อาจจะแลกตัวนี้มาตกแต่งโปรไฟล์ หรือจะหาตัวแลกแคปชั่นส่วนตัวมาตกแต่งโปรไฟล์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างหมู่บ้านเถาซีอ่าก็จะมี skill ว่าวกระดาษนะครับ มีแคปชั่น มีพรมเอาไปตกแต่งคฤหาสน์ได้ นะครับหางโจหางโจตัวนี้น่าสนใจครับก็คือเป็นธีม ช่องพูดคุยนะครับเราก็แลกตัวนี้ออกไปได้เหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็ก็มี skill มีพรมมีแคปชั่นนะครับของเมืองฉือโจวนะครับหรือว่าด่านเยี่ยนเหมินด่านเยี่ยนเหมินก็ มีสูตรยาสูตรปรุงยาสูตรปรุงอาหารนะครับ skill ต่างๆของตกแต่งต่างๆหาได้เช่นเดียวกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะบอกทุกเมือง นะครับที่เราจะต้องเอามาแลกแต่ว่า ในแต่ละเมืองไอเทมที่เอามาแลกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างตรงนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ใช้ขนนกเนาะอย่างเมืองเปี้ยนจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวบอลปักลายนะครับ หมู่บ้านเถาซีก็จะเป็นตัวว่าวนะครับแห่งลำธารท้ออย่างนี้ครับแต่ละ map มันก็จะมีไอเทมของตัวเอง คราวนี้กลับมาดูกันครับว่าไอหน้าตาของไอเจ้าขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เขาซานชิงเนาะ นะครับมันเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยครับขนนก กระเรียนเนาะที่มันอยู่ใน แมปของเขาซานชิง นะครับอันนี้เป็นหนึ่งชิ้นที่ผมเจอละเมื่อกี้ผมมีอยู่สิบหกชิ้นถูกไหมครับ เดี๋ยวผมลองเก็บดูมันจะขึ้นเป็นสิบเจ็ดไหม อ่าผมเก็บละเห็นไหมได้รับขนนกกระเรียน ขึ้นไปอ่าพอเช็คเป็นสิบเจ็ด เห็นไหมครับ ขนนกตรงนี้มันจะอยู่ตามแมป ต่างๆเราต้องวิ่งไล่เก็บให้ครบนะครับในแต่ละแมปตามจำนวนทั้งหมดที่มีนะครับก็เก็บตรงเนี้ยและเอาไปแลกนะครับเอาไปแลกที่ไหน ในแต่ละแมปจะมีไอคอนเป็นรูปเหมือนดาวเนี่ยครับสี่แฉกอยู่ เราคลิกลงไปเนี่ยมันจะเขียนว่าร้านค้าพิเศษนะครับอ่ะกดไปแลกดู อ่าเราก็จะเจอไอคอนอย่างไอคอนบนหัวเนี่ยก็เหมือนหาบเล่นะครับลองกดสนทนา นะครับของผมก็จะเป็นมอบให้วี อ่าตัวเนี้ยก็จะมีให้แลก ลึกลับยิ่งกว่าหรือว่าใช้ตัวขนนก นะครับพัดขนนกตัวเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะแลกอะไร โอเคไหมครับอันนี้ในแต่ละแมปทำเหมือนกันเลยแต่เราอยากจะรู้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแต่ละแมป มันมีอะไรบ้างอาจจะไม่ต้องไปวิ่งทุกแมปดูที่ตรงนี้ก็ได้ครับ อย่างเช่นเราอยากจะได้ตัวเนี้ยย้อมสีวิจิตรเราก็ไปทำ ของแมปเตี้ยนจริงนะครับเพื่อให้ได้มาสิบอันแล้วก็แลก ภาพออกไหมครับ คราวนี้เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ผมจะลองให้ดูทีมพัดสายลมและเมฆ อ่าตอนนี้ผมมีแต้มอยู่สามสิบหกผมแลกได้อยู่ละ ลองไปแลกดูอ่ะผมกดซื้อ ผมแลกได้เลยนะตรงนี้เนาะถ้าผมกดมาเห็นไหมครับ ก็ต้องมากดในกระเป๋าก่อนเนาะ มันจะอยู่ในกระเป๋าแล้วกดใช้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ไปที่หน้าหลักรวมถึงไปที่โปรไฟล์ตัวนี้ และเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวโปรไฟล์ผมจะเปลี่ยนละ ผมก็กดสวมใส่ อ่า เนี่ยครับ ได้มาละฟรีๆ แค่นี้เลยครับ เราก็จะได้ของฟรีเนาะ ของแฟชั่น ของไอเทมต่างๆ เรามาตกแต่งโปรไฟล์เราได้ละ ถ้าชอบขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
Select Select Zleng Boy เปิดจอยระเบิดปล่อยไฟให้พลอย ให้โลกเครียดมันเคยดื้อลอย ยิงหมดฟาดบอสให้สั่นทั้งดอย เครียดแค่ไหนก็หาย เมื่ออยู่กับ Zleng Boy Yeah.